สวัสดีครับผมผมปิ๊กนะครับส่วนนี่
สวัสดีค่ะ บิวค่ะ ว
ครับผัม
นนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
ซึ่งวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ที่บ้านธูปหอมสมุนไพรนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมานำเสนอสารคดีเกี่ยวกับการทำธูปรวมถึงผ้ามัดย้อมให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมว่าวิถีชีวิตหรือสินค้าโอท็อปของที่นี่มันเป็นยังไงนะครับผมซึ่งเราสามารถมาได้ที่
เราสามารถมาได้โดยที่จะอยู่ตรงข้ามตลาดบางน้ำผึ้งนะคะ จะมีลานจอดรถ เดินเข้าซอยมาได้เลยค่ะ
ครับผมไปทำธูปกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะมีวิธีการทำกระบวนการวิธียังไงนะครับผมเชิญเลยครับ
โอเคจ้า
ครับผมอ่าเรามาอยู่ที่วิธีการทำธูปกันแล้วนะครับซึ่งมีคุณป้าคุณป้าแนะนำตัวหน่อยครับผมคุณป้า
เอาป้าซื้อบันดีนะคะ
ครับผมคุณป้า
คุณป้าบันดี
ครับผมคุณป้าวันดีนะครับผมอ่ะเอาเลยครับคุณป้า
เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวคุณป้าจะบอกสมุนไพรก่อนนะคะอันนี้คือยางบงของเรานะคะ
ยางบง
อันนี้คือขมิ้นชันอันนี้คือไม้มะม่วงนะคะอันนี้คือกระถินสะเดาตัวเนี้ยและอันนี้คือเปลือกส้มตะไคร้หอมแล้วก็มีมะกรูดนะคะ
อืม
อันนี้เขาเรียกแกนในธูป
แกนในธูป
ไอแกนในธูปนี่ก็คือมาจากยางบง
อ๋อก็คือทุกอย่างธรรมชาติหมดเลยเหรอป้า
ธรรมชาติหมดเลยค่ะลูก
อืม
คือว่านี่เราก็จุ่มน้ำหนึ่งน้ำสองแล้วก็
อ๋อแล้วมันก็จะติดเองเลยเหรอป้าอืม
ติดเองเลย แต่นี้คุณไม่ได้ทำเอง
อ๋อ
คือว่าทำที่นี่ไม่ได้มันฟุ้งหมู่บ้านก็บอกว่ามันฟุ้งไป
อืมชุมชนรู้สึกว่าหอมมากเลย
จ้ะ อ่าอันนี้นะคะเดี๋ยวการพิธีปั้นนะคะต้องมือแตะน้ำอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณป้า
โอเค ได้คุณป้าทำให้ดูก่อนรอบหนึ่ง
นะคะ
อ๋อนี่นี่เรียกอะไรป้าทำไมมัน
เรา อันนี้สมุนไพรค่ะเห็นไหมเสร็จแล้วก็ต้องหมุนใช่รวมกันหมดแล้วค่ะ
อ๋อสมุนอ๋อนี่ที่รวมๆกันมาหมดแล้วอ๋อเนี่ย วัตถุดิบทั้งหมดรวมๆกันตรงนี้
ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
นั่นมันสีเขียวนี่เขียวของอะไรป้ารู้ไหมเนี่ย
เขียวเราใส่สีผสมอาหารค่ะ
อ๋อเดี๋ยวประมาณมา
นะคะเอาดูนะคะเวลา เราทำเกลียว นะเราจะแบบ
อ๋อใช้ใช้มือใช้มือเราเลยเหรอป้า
ใช่ใช้มือเรานี่แหละนี่เห็นไหม แล้วก็เด็ดเสร็จแล้วคือเราปัก
นี่คือหนึ่งธูป
ใช่หนึ่งก้าน
แค่นี้ หนึ่งก้านโอ้โห
เป็นไง
เร็วอ่ะป้า
เดี๋ยวอ่ะ ดูนะคะ เห็นไหมเป็นเกลียวไหม
อืม ถ้ามองมันก็ง่ายดิป้าเราทำเองมันจะได้ไหมเนี่ย
นะ ได้สิคะเอาลองปั้นดูสิเอาเอาเลยเอามือแตะน้ำก่อนนะคะอ่า
อ่า อ่ะ
เอามือแตะน้ำเอาจับสมุนไพร
ลองกันเลย
มือแต่น้ำมือเดียว
เอามือเดียว
เออมือมือขวาจับก้านธูปมือซ้ายจับสมุนไพร
การทูบ เอาแล้วปั้นปั้นมาเยอะแค่ไหนเนี่ยป้า
ฮะ
เยอะแค่ไหนเนี่ย เนี่ยแค่
ยุบมาขนาดนี้
ประมาณประมาณนี้โอเค
นะ แล้วก็วางบนไม้นะคะเนี่ยตรงเกสรเนี่ยแล้วก็หมุนไม้เงี้ยไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปไม่ต้องไปบีบก็หรอกทำมือเบาๆ อ้าว
อืม
เออ
ได้ไหมไล่ขึ้นไปเลยไล่ขึ้นไปเอ่อทำมือไล่ขึ้นไป
เนี่ยป้าจะไปเที่ยวเนี่ย
ใส่เยอะๆดิมันน้อยจัง
<laughs>
อ๋อ
ต้องใส่เยอะๆไปเลย
อ๋อ
ไม่ต้องกลัวหมด
อ๋อ
สมุนไพรเราเยอะ มือต้องกดแน่นทำมือเบาๆเราต้องเวลาทำเกลียวเราแตะน้ำด้วย
ไม่ อืม
ลูบสมุนไพรให้เสมอก็ได้เราก็เอามือแตะน้ำปิ๊บ เราก็ทำเงี้ย
เอาป้าแล้วสมุนไพรนี่คือชาวบ้านปลูกเองเลยไหมหรือว่าเรา
ใช่เนี่ยกระถินสะเดาของเรานี่แหละ
โอ้เอาเอาทุกทุกอย่างมาจากโอท็อปเราเล่ยอืมเราปลูกเองเลย
ใช ใบกะเพราก็ได้ใบพริกก็ได้ได้ทุกอย่าง
อืมเราปลูกเองหมดเลยเนาะ
ใช่
แล้วแล้วใครเป็นคนนำเข้ามาเนี่ยป้าหมายถึงว่าใครเป็นคนคิดไอเดียนี้ว่าเออมาทำธูปนี่
อาจารย์อาจารย์
เป็นอาจารย์ใช่ไหม
อาจารย์เขาเขาเรียนมา
อืมแล้วก็มามา
แล้วนี่ปลดก็ปลดเกษียณแล้วก็มาเปิดเอง
อืม
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะโอ้สวยเลยลูกโอ้สวยเลยน่ะ
เฮ้ยทำไมทำได้อ่ะ เฮ้ยเอ้า
จอก
เขาได้ได้เห็นไหม
ก็
ได้เหมือนกันค่ะได้เหมือนกันอ่า
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
อ่าปากเลยลูกได้แล้วก็ปากเลย
แล้วป้าป้าทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
ป้าทำมา ตั้งแต่ปลดเกษียณได้บริษัทออกมาในบ้านก็มาอยู่นี่
โอ้
ก็
ประมาณได้ไหมกี่ปีแล้วเนี่ยป้า
ปี สี่ห้าปีแล้วลูก
โอ้
จะเข้าปีที่หกแล้วเนี่ย
อืม
เวลา
อ๋อแล้วแล้วนานไหมป้ากว่ากว่าจะได้อันนี้มา
ฮะ
นานไหมกว่าจะได้อันนี้มา
ก่อนจะได้นี่มาใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยไอไอตัวเนี้ยกว่าจะได้มาเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ก็ เขาบดให้แล้วเราเราก็นวดกับน้ำใช่
อืมแค่นั้นเลย อืมเขาบดมาให้
เราก็ใส่สมุนไพรทุกอย่างเลยครบแล้วก็นวดนวดไปเรื่อยๆถามว่าไงคะคุณลูก
อืม
เขาถามว่าอันนี้บีบก่อนนะป้าถามก่อนกว่าเราจะได้ของใช้หรือไอเนี้ยไอเนี้ยเนี่ยเราต้องพึ่งพาวัตถุดิบธรรมชาติอย่างไรบ้างเขาถามอย่างนี้
ธรรมชาติอย่างใดมั่งใช่ไหมแล้วก็กลุ่มแม่บ้านเขาก็เก็บเก็บตากแล้วก็ปั่นมาให้เรา
อืม อืม อ๋อเป็นเป็นแม่บ้านเขามีทำมาให้
ใช่แม่บ้านก็ทำมาให้เราเราเราก็รับสมุนไพรเขา
อืม อืม
ถ้าอย่างที่เราอย่างที่ปั้นเนี่ยเราก็ให้กลุ่มแม่บ้านเอาไปปั้นให้เพราะว่าที่นี่สอนอย่างเดียว
อืม อ่ะอย่างนี้ทุกวันนี้มันป้าก็รู้เนาะว่าโลกร้อนอะไรอย่างนี้
ใช่
แล้วคือเราเราเราจะมีวิธีการบอกผู้คนได้ยังไงโดยการมาทำธูปสมุนไพรเนี่ยว่าจะเป็นการลดการทำลายธรรมชาติอะไรยังไงได้บ้างป้า
ไอ้นี่มันไม่ไม่อันตรายนะ
อนุรักษ์อย่างเงี้ย อือฮึ
อันนี้มันคือ ไม่อันตรายเนี่ย
ก็ก็คือไม่ได้ทำลายธรรมชาติอยู่แล้ว
เพราะของใช่ไม่ได้ทำลายธรรมชาติเพราะว่าของเราเนี่ยมันไม่มีสารเคมี
อืมไม่ได้ใช้สารเคมีเลยปลอดสารเคมี
ดูตอนที่ ตอนที่ป้าบอกรู้ไหมสารเคมีป้าไม่พูดถึงเลย
ไม่มีเลยเนาะอืม
ใช่มีสมุนไพรของเราล้วน
อ๋ออย่างเช่นกาวก็มาจากไอ้ยางไอ้ยางบง
ๆไอ้ยางบง เราไม่ใช่ไอ้พวกแป้งเปียก
อืม อ่าก็ไม่มีอะไรเลย
ไอ้นั่นน่ะมันไม่ดี
อืม
ใช่
แล้วเราเราเราต้องรอมันแห้งนานไหมป่ะ
ห้าห้าวัน
โอ้ห้าวัน
โห ต้องใช้เวลาห้าวัน
ห้าวันนะครับผม
ถ้าแดดดีๆแล้วก็สามวัน
แดดดีๆสามวันอ๋อต้องตากแดดด้วย
ถ้าฝน ถ้าฝนตกเนี่ยนั่นถูกไหมเขามาเรียนอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยตั้งอยู่นะ
อืม
ถ้าเราจะขายเราก็แพ็คที่ป้าแพ็คเมื่อเช้าเนี่ย
อืมก็ก็แค่แค่ขายได้แล้วเราขายขายยังไงอะป้า
อ่านั่นแหละใส่ถุงเอาเดี๋ยวไปขายตลาดน้ำเรามีร้านอยู่
อ๋อเป็นเป็นร้านประจำของเรา
เรา อ่ามี
เอาเราขายขายยังไงขายเป็นยังไง
จ้าง มันห่อละยี่สิบห้า
ห่อละยี่สิบห้ามีมีกี่แท่งห่อห่อหนึ่งถึงสิบไหม
ประมาณประมาณบางทีก็สิบหกแท่ง
สิบหกประมาณสิบหกแท่งโอ้
บางทีก็สิบเจ็ดสิบแปด แล้วแต่
ก็แค่ยี่สิบบาท
ห่อละยี่สิบห้า
อ๋อแค่แค่ห่อละยี่สิบห้า
ก็เราขายในนี้นะเขาจะเอาเป็นแท่งเราก็นับแท่งแท่งละบาท
แล้วถ้าเอาเป็นแท่ง อ๋อแท่งละบาทอืมแท่งละบาท โอ้กว่าจะได้มาหนึ่งแท่งก็ก็นานเนาะ
ใช่
กว่าจะมานั่งบดนั่งหาสมุนไพรอีก มามาลองทำเลย
เอามาลองเลยลูกมา
โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำธูปของพวกเรานะครับก็เป็นยังไงกันบ้างก็มีประมาณนี้แหละครับสำหรับกระบวนการวิธีการทำธูปนะครับผมซึ่งไอเนี่ยก็ยังใช้ไม่ได้นะครับต้องเอาไปตากไว้ป้าบอกว่าประมาณสักห้าวันนะครับผมตากไว้ประมาณห้าวันจึงจะ ออกมาได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับโอเคครับผมสำหรับต่อไปเราจะไปทำอะไรกันต่อครับผม
เราจะไปทำผ้ามัดย้อมกันค่ะ
โอเคครับงั้นเราไปดูผ้ามัดย้อมกันดีกว่าครับผมว่ามีกระบวนการวิธีการทำยังไงนะครับผมไป ซึ่งวันนี้เราก็มีผู้เชี่ยวชาญทางผ้ามัดย้อมนะครับผมคือ พี่พี่อะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
ฝัด
ครับผมพี่ฝันนะครับผมความชำนาญเป็นไงบ้างครับพี่อยู่ที่นี่มานานยังครับ
ก็นานนะครับ
ก็อยู่ได้นับกี่ปีพี่กี่ปี
เอ่อประมาณสิบ
โอ
เจ็ดปี้
ทำมาสิบเจ็ดปีเกี่ยวกับผ้ามัดย้อมโดยตรงเลยใช่ไหมพี่ อืม
โอเคเดี๋ยวอันดับแรกนะครับก็จะต้องสเปรย์น้ำใส่กระเป๋าเราให้ชื้นๆทั้งสองด้านนะครับ
อือฮึ
ไม่เอาเปียกนะครับแบบชื้นๆ ก็ใส่เลย โอเค
โอเค
ก็เดี๋ยวขยำขยำอย่างนี้นิดนึงให้ความชื้นไปทั่วๆ
อ๋อ ครับผม
อ่า
ขั้นต่อไปทำไงพี่
เดี๋ยวเราต้องม้วนลายผ้าอันนี้จะเป็นมัดย้อมเย็นอันนี้จะเน้นระบายสีนะ
อือฮึ ครับผม
ลายที่ม้วนก็จะไม่ยากส่วนมากจะเป็นลายก้นหอยนะครับ
ลายก้นหอยครับผม
อืมก็เราจะมีอุปกรณ์อันนี้ช่วยเป็นตะเกียบ
ตะเกียบ
อ่าหลักการก็เดี๋ยว
อืม
เราจะใช้ตะเกียบคีบเราสามารถขยับตำแหน่งได้นะครับตรงที่เราคีบอ่ะมันจะเป็นจุดหมุนของเขา
อ๋อเป็นก้นหอยเหรอครับอืม
ใช่ ใช่ ก็คีบไปสมมติลูกค้าคีบตรงกลางลูกค้าก็บิด จับข้างล่างหน่อยจะได้มีแรงหมุนหมุนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ดึง ค่อยๆดึงมาให้เป็นริ้วปึ๊บมันก็จะเป็นก้อนกลมแบบนี้
อืม
อ่าลองดู โอเคแล้วก็เดี๋ยวจับไว้ก่อนวิธีด้านหนังยางเราจะกางกว้างนะครับแล้วเราก็สไลด์เข้าไปปึ๊บ อ่ะอันนี้ปล่อยมือนี้ได้เลย แล้วก็แบ่งไขว้เป็นพิซซ่าสักประมาณหกชิ้น
อืม
โอเคเดี๋ยวทุบเบาๆให้เป็นแบนนะครับ ได้โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลงสีทางด้านนู้น
ครับผม ครับผมพี่ฝัดครับต่อไปเป็นอะไรครับผม
ก็เดี๋ยวจะลงสีครับ
อืมเป็นการลงสีนะครับผม
ใช่ก็จะมีสีให้เลือกเจ็ดสีแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลย
แล้วแล้วลงยังไงครับมีตัวอย่างไหมครับ
อ่าก็เราเราแบ่งมาเป็นช่องพิซซ่าแล้วใช่ไหมอย่างนี้
ครับผม
ก็ ลงตามช่องได้เลย
อืม
พื้นฐานก็คือจะลงเป็นช่องก็จะออกเป็นมุนๆอย่างนี้ตามลายที่บอกไว้
สามเหลี่ยม ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผมในงานผ้าเนี่ยก็เปิดทุกวันวันไหนครับพี่พี่ฝัด
อ่าปกติเปิดเสาร์อาทิตย์ครับ
เปิดเสาร์อาทิตย์นะครับผมวันธรรมดาไม่ใช่เปิดไม่เปิดใช่ไหมพี่
วันธรรมดาจะรับจะเป็นกรุ๊ปที่จองมาครับ
อืมจะเป็นกรุ๊ปทัวร์อะไรอย่างนี้นะครับผมสำหรับวันธรรมดา
ใช่ แต่ถ้าลูกค้าทั่วไปก็เสาร์อาทิตย์ได้เลย
อืมอ่ะพี่พี่ฝัดครับสำหรับอ่าการย้อมร้อนกับเย็นนี่ต่างกันยังไงครับผม
โอเคที่เรียกว่าย้อมร้อนย้อมเย็นก็คืออันนี้ย้อมเย็นนะครับก็คือสีเย็นเลย
ครับผม ครับผม
ก็เป็นสีน้ำอย่างหนึ่งนะครับ
อืม
อันนี้จะเป็นเน้นระบายสีลายจะเป็นลายง่ายๆคือสีอันนี้มีความหนึบอยู่ลองดูสังเกตดูตอนระบาย
ครับผม
ดังนั้นลายที่เรามาอาจจะเป็นลายง่ายเพื่อที่สีจะได้ลงไปถึงข้างล่างแต่ถ้าเป็นย้อมร้อนก็จะเป็นโบราณนะครับที่ไปต้มในน้ำสีร้อนๆอันนั้นน่ะส่วนมากจะได้สีเดียวครับใช้เวลาในการมัดอ่ะยากกว่าเพราะมันมีหลายลาย
อืม อืม
แต่ว่ามันเร็วกว่าอันนี้ แบบย้อมเย็นเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลาแห้งประมาณเกือบสองชั่วโมง
อ่า สองชั่วโมงอือฮึส่วนร้อนล่ะครับ
อืมใช่ ส่วนร้อนเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่ต้องแห้ง เอากลับไปตากเองได้เลย
อืม ครับผมนี่ก็เป็นผลงานชิ้นโบแดงของพวกเรานะครับก็รอดูนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงมีอย่างอื่นนอกจากผ้ามัดย้อมกับธูปไหมครับที่นี่
ถ้ามาเป็นกรุ๊ปอะมันจะมีพวกทำขนมไทย
โอ้
ทำอาไข่เค็มที่พอกด้วยใบเตยกับดินสอพอง
อืม
แล้วก็มีแบบงานประดิษฐ์เหมือนพวกอาโมบายอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จะมีคนในชุมชนมาสอน
ก็คือเสาร์อาทิตย์เหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้จะเป็นอันนี้เป็นจันทร์ถึงศุกร์ที่เป็นกรุ๊ปมาแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อะส่วนมากยืนพื้นก็จะเป็นมัดย้อมกับทำธูปครับ
อ๋อ อืม อ่ะเปิดเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ่าเก้าโมงถึงบ่ายสาม
เก้าโมงถึงบ่ายสามทั้งเสาร์และอาทิตย์นะครับผม
ใช่
แล้วเราทำมาทำมากี่ปีแล้วครับถ้าถ้าถ้านับว่าตั้งแต่เปิด
อ่ารู้สึก น่าจะยี่สิบสอง
โอ
ยี่สิบสอง้ยี่สิบสามมั้งครับ
โหก็ผมยังไม่เกิดเลยนะครับผมที่นี่เกิดแล้วครับผมโอ้โห
ใช่ เกิดอ่าตอนแรกทำธูปอย่างเดียว
ก็คือ อ๋อแล้วทำไมถึงถึงได้แบบมีผ้ามัดย้อมเข้ามาอย่างนี้
อ่า เมื่อก่อนอ่ะมันจะมีอ่าลูกค้าต่างชาติครับปั่นจักรยานเยอะมากเมื่อก่อนอ่ะมันยังไม่เจริญอย่างนี้ครับมันจะค่อนข้างกันดารมันจะเป็นแบบสวนเยอะมากเลยื
อืม อ ม
ฝรั่งชอบ ก็มา มาทำธูปแล้วก็เหมือนว่าเขาอยากทำอย่างอื่นด้วยมีอะไรไหม
อืม
ก็เราก็เลยหากิจกรรมอย่างอื่นมาทำ
อืม
ก็เลยมีทำผ้ามัดย้อมครับ
โอ้ใช่ใช่แต่แต่ที่นี่เฟมัสมากนะครับฝรั่งแบบเต็มเลยมาปั่นจักรยานโอ้โหมีแต่ฝรั่งครับคนไทยไม่ค่อยเจอครับแถวนี้
ใช่ เมื่อก่อนจะเยอะมากเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ฝรั่งเริ่มหายไปเยอะแล้ว
มีแต่ฝรั่ง อืม แล้ว
<laughs> คือเมื่อก่อนอะข้างในต้นไม้มันจะเยอะมากเลยลูกค้า
อืม
พอข้างในมันมันมันเริ่มมันเริ่มหายอะครับด้วยแบบว่าอ่า ภาษีที่ดินด้วยครับ
ครับ
ก็คือเริ่ม ถางถางที่ออกื
อ ม
เป็นปลูกแบบอะไรเป็นหย่อมหย่อมแทนอย่างนี้แทนก็เลย บรรยากาศมันเริ่มหายไปเยอะแล้วต้นไม้เริ่มหายไปเขาคงแบบอาจจะหนีไปที่อื่นอ่ะ
อืม เอาป้าทีนี้เราทำการตากยังไงครับป้า
แม่ต่างนี่
อ๋อก็คือผึ่งอย่างนี้เลยเหรอครับผมอ๋อผมนึกว่าตากบนราว
ไม่ได้ค่ะต้องตากอย่างนี้ก่อน
อ๋อต้องตากอย่างนี้ก่อนใช่ไหม
หมาดๆแล้วค่อยขึ้นราวจ้ะ
นี่ครับมาใกล้ๆกล้อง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  นี่ครับนี่ครับ ผลงานเรานะครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับหนึ่งวันสำหรับการทำเวิร์กช็อปของพวกเรานะครับผมซึ่งแน่นอนครับเวิร์กช็อปของพวกเรา มันต้องมีของติดไม้ติดมือ เราได้อะไรมาบ้างครับ ธูปแล้วก็กระเป๋าที่น่ารักอย่างนี้ใส่ iPad ไปมออะไรได้หมดนะครับผมซึ่งสำหรับใครที่สนใจก็มาได้ที่
ปลาทูหอมสมุนไพรค่ะ
ใช่ครับผมเดินทางไม่ยากนะครับ จากมอไม่ไกลเท่าไหร่จะนั่ง Grab มาหรือจะขับมอเตอร์ไซค์มาก็แล้วแต่นะครับผมธูปเนี่ยทำคนละคนละเท่าไหร่นะครับ คุณป้าเขาคิดยังไงนะครับ
หกสิบบาทค่ะ
ต่อคนคือหกสิบบาทนะครับผมแต่ว่าวันนี้คุณป้าใจดีมากเลยครับ
คนละหกสิบ
แบบเราทำไปกี่อันนะ
โอ้ยเยอะเลยอ่ะ
เราทำไปเกือบสี่สิบห้าสิบอันได้นะครับ คุณป้าบอกว่าแค่หกสิบบาทพอนะครับผมว่าใจดีมากสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอบคุณสถานที่ขอบคุณทุกอย่างเลยนะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะได้รับ อะไรจากเราไป อย่างเช่น การอนุรักษ์ธรรมชาติทุกคนจะได้เห็นว่า เออว่า สารเคมีเราก็ไม่ได้ใช้เลยอย่างนี้ พวกเราก็ขอกราบขอบคุณสถานที่ครับ ขอบคุณทุกคน สวัสดีครับ